สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีทุกท่าน คลิปนี้ก็นำมา เสนอให้ท่านทั้งหลายได้ ดูกัน ว่าพระซุ้มกอกำแพงเพชรนั้นมีความสวยงาม หลากหลายพิมพ์ มีความหลากหลายพิมพ์ สำหรับพิมพ์นี้ก็เป็นเนื้อ มะขามเปียก พิมพ์มีความคมชัดมากลึกมาก เป็นพิมพ์หลังอูม สำหรับตรงนี้ก็เป็นพิมพ์หลังอูม สวยงาม ที่เราเห็นคราบเป็นสีน้ำตาลนี้ก็ เป็นคราบกรุนะเป็นคราบกรุ คราบน้ำว่านคราบกรุ ที่ฝังแน่นอยู่ นะมีรอยนิ้วมือสำหรับองค์นี้เป็น พระที่มีความสวยงามมีความคมชัด เวลาที่เราจับก็จะมีอาการมันวาวขึ้น แล้วก็พิมพ์ต่างๆนั้น เส้นสายลายพิมพ์มีความสวยงาม มีความคมชัดผ้าสังขามีความคมชัดลึกเข้าไป เนี่ยเราจะเห็นความสวยงามความเป็นธรรมชาติ ขาลาบไป เข่าเนี่ยจะหลด ซุ้มนะเส้นซุ้ม อันนี้เราก็จะเห็นขอบเส้นซุ้มชัดเจนมากนะขอบเส้นขอบพิมพ์ ขอบเส้นซุ้มที่มีความสวยงามอีกองค์หนึ่ง สำหรับพระองค์นี้ จัดว่าเป็นพระที่ดูดีเลยละ ถ้าเราส่องก็จะมีความ มันวาวมีความนวล วาว ทั่วทั้งองค์พระ ก็ไม่ต้องใช้กล้อง ให้ส่อง ให้เห็น ก็จัดว่าเป็นพระที่ สวย สวยระดับแชมป์เลยละองค์นี้ เป็นของ กู่วัดกำแพงเพชรของเราโดยตรง สำหรับ แร่มะขามนี่ก็มีผุดโผล่ขึ้นมาเนี่ย สองจุด ก็เรียกว่าสวยแหละ มีอยู่ทั่วทั้งองค์นั่นแหละ สำหรับแร่มะขาม ก็จะเห็นเป็นนูนๆขึ้นมา บ้างแล้วก็ที่แตกกระจายบ้างเนี่ย ที่แตกกระจาย มีอยู่ทั่วทั้งองค์นั่นแหละ สำหรับเนื้อนั้นมีเนื้อด้านในเนื้อที่เปิดออกมาแล้วมีความ นวล เรียกว่าดินนวลมากดินนิ่มดูแล้วหนึบนุ่มนิ่ม นวล ชวนให้หลงไหลในความละเอียดของเนื้อด้านใน ที่ถูกเปิดขึ้นมานะ ก็จะเห็นนะก็คือรอย เนี่ยเป็นเนื้อมะขามเปียกที่มัน ตามขอบเนี่ยเพราะถูกจับบ่อย ถูกจับถูกสัมผัสบ่อย ยิ่งมีความหนึบนุ่มนิ่ม มันวาว สวยงาม ก็เรียกว่าไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ยิ่งส่องก็ยิ่งสัมผัส ถึงความสวยแบบชนิดจริงใจเลยล่ะตรงนี้ ผิวส่วนผิวนั้นก็เป็นธรรมชาติ ผิวเป็นธรรมชาติมาก ผิวนั้นเป็นธรรมชาติมาก ด้านบน ด้านบน แล้วก็จะมีที่เป็นร่องอยู่ก็จะเห็นคราบกรุ คราบน้ำว่านต่างๆที่ยังเหลืออยู่ ก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติของเขา ที่มีความสวยงามเรียกว่าองค์นี้นี่สวยมากเลยล่ะ สวยไม่ใช่ธรรมดา ถ้าลงกล้องแล้วก็จะเห็นเรื่องความงามที่ละเอียดเดี๋ยวสักครู่จะลงกล้องให้ <coughs> ว่าสวยแค่ไหน <coughs> อันนี้ลงกล้องแบบธรรมดา สวยงาม หน้าประพักหน้าซุ้ม สวยงามเป็นธรรมชาติ ร่องแขนลึกวงแขนกว้างมีความสง่างาม ด้านหลัง เราจะเห็นเป็นคราบอยู่นะ ลายนิ้วมือก็มีอยู่ เรียกว่าเส้นสายลายต่างๆความคมชัดมาก คราบ กุคราบน้ำว่าน ยังคงชัดเจน สวยงาม นี่ก็ เป็นอีกองค์หนึ่งที่ทำให้ ซุ้มพระซุ้มกอของเรามีเอกลักษณ์ที่สวยงามแล้วก็น่าพิสมัยน่าพิศวงน่าหลงไหล เรียกว่าจัดว่าสวยมาก ไม่ต้องกล้องแล้วเขาจะสวยงาม ตรงนี้ก็ตั้งราคาไว้ที่55 ล้าน ตั้งไว้ที่55 ล้าน แต่ไม่มีการขายนะไม่ขาย ไม่ต้องอยากได้ ไม่ต้องติดต่อมาเพราะว่า <laughs> ไม่ขาย ไม่ได้มีไว้ขาย แต่ว่านำมา ให้เราได้ศึกษาได้ดูร่วมกัน ซุ้มกอของเรานั้นมีหลายหลากมากมายหลายกุ แต่ละกุก็อาจจะเซียนก็อาจจะไม่เห็น แต่ยังไงให้เราดูความเก่าขององค์พระ คาบกุต่างๆอายุของเนื้อดิน ที่ถูกฝังไว้ กุบนบ้างด้านบนบ้าง ใต้ดินบ้าง ในที่อบอ้าวบ้าง ก็มีนานานับประการนั่นแหละ ทั้งมีทั้งกุ700กุ600จุ700ก็ดูความแตกต่างระหว่างเนื้อดินต่างๆคราบกุต่างๆศิลปะในยุค ต้นศิลปะในยุคกลางศิลปะในยุคปลาย ก็จะมี มากมาย แต่ละยุคแต่ละยุคที่มีเจ้าวาดมาก็ดีไม่มีเจ้าวาดก็ดี ก็อยู่ในบริเวณที่มีการสร้างที่ต่อเนื่องกันมา อันนี้ก็ นำมาให้เราได้ ชมได้ศึกษากัน ว่ายังมีพระซุ้มกอแบบนี้อยู่ในจังหวัดกำแพงเพชร เราก็อนุรักษ์กันไว้ อนุรักษ์กันไว้สวยงามมันวาว สวยงามมันวาว แล้วก็ มี ความ มันเทาเขาเรียกว่า มีคราบมันแล้วก็เทาๆทั่วทั้งองค์ทั่วทั้ง ทุกจุด ก็จะมองเห็น องค์นี้สวยงาม เรียกว่า ระดับ แชมป์เลยล่ะถ้าเราส่งประกวด สำหรับคลิปนี้ก็ นำมาเสนอให้ ท่านทั้งหลายได้รับชมกัน ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดเป็นเพื่อนด้วยติดตามด้วย ก็จะขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ